ปีคศ 1206 หลังจากชนะศึกสำคัญกับชนเผ่าต่างๆ เขาได้รับการแต่งตั้งเป็นเจงกิสข่าน หรือข่านผู้ยิ่งใหญ่แห่งจักรวรรดิมองโก เขาไม่ได้ปกครองแค่ด้วยดาบ แต่สร้างระบบยาซา หรือกฎหมายมองโกที่กำหนดบทลงโทษแบบเท่าเทียม ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ขุนพลหรือชาวนา ถ้าทำผิดก็ต้องรับโทษ เขาเปลี่ยนชนเผ่าที่แตกแยกให้กลายเป็นกองทัพที่เดินพร้อมกันดั่งลมหายใจเดียว หลังรวมอำนาจในแผ่นดินเกิด เจงกิสข่านเริ่มขยายอาณาเขตด้วยกลยุทธ์อันแยบยล เขาบุกจีนตอนเหนือในราชวงศ์จิน ด้วยกองทัพที่เคลื่อนที่เร็วที่สุดในโลกยุคนั้น ต่อด้วยการตีเอเชียกลาง เปอร์เซีย อัฟกานิสถาน รัสเซีย และยูเครน สิ่งที่ทำให้กองทัพเขาน่ากลัวไม่ใช่แค่ความดุร้าย แต่คือการวางแผนล่วงหน้า การใช้ข่าวกรอง และการสร้างความหวาดกลัวทางจิตวิทยา เขาสั่งสร้างระบบ ยาม หรือหน่วยไปรษณีย์เร็วพิเศษ ที่ส่งสารได้ไกลกว่า 300 กิโลเมตรใน 1 วัน ข้อมูลเดินทางไวกว่าใครในโลก ยุคก่อนมีอินเทอร์เน็ต แต่เจงกิสข่านมีระบบข้อมูลกลาง